ถ้าพ่อมาเจอในงานจะเข้าหนูไหมล่ะลูก น้ำทิพย์เอ้ย เห็นคุณแม่ค่ะ เห็นคุณแม่ เห็นคุณแม่ค่ะ ใช่หรือเปล่าอ๋อ เบาๆค่ะ เบาๆเบาๆนิ่งๆนะคะ เบาๆนิ่งๆ เห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะ เห็นความแสบของเขาหรือยังคะ โอ้ยนั่นไงคุณพ่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะ2แบบ2ลาย อันนี้แบบที่1นะคะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์ Elephant สุรินทร์นะคะ วันนี้มาซุ่มๆมองอยู่ไกลๆแอบดูลูกสาวนะคะ วันนี้ลูกสาวมาผูกหลังบ้านนะคะ หลังจากที่ฝนตกเฉอะแฉะนะคะ หลักลูกสาวไม่มีที่อยู่นะคะ ก็เลยเอามาผูกไว้หลังบ้านนะคะ ตอนนี้ลูกสาวเล่นอะไรไม่รู้นะคะ แต่เป็นอะไรสีดำๆ น่าจะผ้าอะไรสักอย่างหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ เล่นสนุกใหญ่เลย โอ้โห ถ้าพ่อมาเจอเนี่ย หนูจะงานเข้าไหมล่ะลูก น้ำทิพย์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเจอคุณแม่ไหมนะ แต่ถ้าได้เล่นก็คือไม่ได้สนใจใครนะคะ ซุ่มๆดูอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็คงจะมองเห็นเราอยู่นะคะ แต่ด้วยความสนุกของเขา เขาก็คงไม่สนใจเรานะคะ น้ำทิพย์จะกลัวพ่อนะคะ เดี๋ยวถ้าพ่อมาเล่นสนุกอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเจอพ่อก็คงจะ กลัวนะคะ ก็คงจะหยุดเล่น โอ้ย เล่นใหญ่เลย เล่นใหญ่เลย ได้ผ้ามาจากที่ไหนไม่รู้นะคะ แต่คุณแม่มาเจอก็คือเห็นผ้าแล้ว เด็กดื้อนะคะ เอ้ย เล่นสนุกใหญ่เลยนะคะ ฟาดงวงฟาดงา โอ้ยถ้าพ่อมาเจอเนี่ยงานจะเข้าหนูไหมล่ะลูก น้ำทิพย์เอ้ย แม่ว่างานจะเข้าหนูนะลูกนะ แม่ว่างานจะเข้าหนูนะ ถ้าหนูจะเอาผ้าใครมาเล่นแบบนี้เนี่ย โอ้ย เตะซ้ายเตะขวาโยนหน้าโยนหลังอยู่นั่นแหละ แม่กลัวจะงานเข้านะเนี่ยลูก <laughs> ปากกระคาบอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะฉีกให้เป็นชิ้นๆเลยเหรอลูก มันกินไม่ได้นะน้ำทิพย์ เดี๋ยวต้องดูตอนที่เขาเจอคุณพ่อนะคะ มีคลิปครั้งหนึ่งเราเคยลงที่ช่องน้องตะวันนะคะ พี่น้ำทิพย์ก็เล่นแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเผอิญคุณพ่อเดินผ่านมาเห็นนะคะว่า เขาเล่นอยู่นะคะ โดนดุแค่นั้นแหละ โอ้โห จากที่เล่นแบบเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนะคะ กลายเป็นเด็กหญิงน้ำทิพย์ที่เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่สนใจนะคะ ยังไม่รู้ว่า พ่อจะมาตอนไหนนะคะ แต่ตอนนี้ขอเล่นสนุกก่อนละกัน ดูนะคะ แอบซุ่มมองอยู่นะคะ อันนี้มองอยู่ไกลๆนะคะ แต่ซูมเข้ามาใกล้ๆเขานะคะ เล่นสนุกใหญ่เลย อยากจะเข้าไปใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเห็น เดี๋ยวเขาจะ ไม่เล่นสนุกนะคะ อันนี้เราซุ่มมองดูแบบธรรมชาติของเขานะคะ ธรรมชาติของพี่น้ำทิพย์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อยต่อหน้าคุณพ่อนะคะ เป็นเด็กดื้อต่อหน้าคุณแม่นะคะ เฟี้ยวฟ้าวใหญ่เลย เด็กอ้วน เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาพา น้องน้ำทิพย์นะคะ เข้าไปบ้าน อันนี้ก็เล่นสนุกใหญ่เลย เฟี้ยวฟ้าว โอ้ยเล่นโซ่แล้วค่ะ เด็กดื้อนะคะ พี่น้ำทิพย์ แอบขำเขานะคะ เขาแบบ เขา <laughs> ผ้าเหวี่ยงไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ เขาเล่นแบบไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะคะ ว่าถ้าพ่อรู้เนี่ยคือจะหนักแค่ไหนนะคะ คือเล่นแบบ สุดๆนะคะ คือถ้าเป็นเด็กก็คงจะประมาณว่าสนุกไว้ก่อน พ่อมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะคะ พ่อมาก็คือเป็นเรื่องของ ทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้ขอสนุกไว้ก่อนนะคะ เด็กดื้อนะคะ โอ้โห อ้อ <laughs> โอ้ยเด็กดื้อเอ้ยเด็กดื้อซูมไปใกล้นะคะ ซูมใกล้ก็จะชัดนิดนึงนะคะ โอ้ขาเหยียบตอม่อด้วยนะคะ เอ๊ะ เสียงเหมือนรถมอเตอร์ไซค์คุณพ่อมาเลยหรือคุณพ่อมาแล้วเนี่ย เออ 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 พี่น้ำทิพย์เล่นน่ากลัวนะคะ โอ้ยไปไหนแล้วผ้า <laughs> ดื้อนะคะน้ำทิพย์ดื้อจริงๆค่ะ ดูนะคะ กลับมามุมนี้หน่อยนะคะ จะได้เห็นมุมนี้ของเขาบ้าง หลบมุมนี้นะคะหลบมุมนี้ เห็นคุณแม่หรือเปล่า น่าจะเห็นคุณแม่หรือเปล่า เห็นคุณแม่ค่ะ เห็นคุณแม่ เห็นคุณแม่ค่ะ เห็นคุณแม่นะคะ เฮ้ย เสียงใครเหมือนเสียงคุณพ่อเลย เสียงใครเหมือนเสียงคุณพ่อเลย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรืออ๋อ เบาๆค่ะเบาๆเบาๆนิ่งๆนะคะ เบาๆนิ่งๆเบาๆนิ่งๆนะคะ เบาๆนิ่งๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะ เห็นความแสบของเขาหรือยังคะ โอ้ยนั่นไงคุณพ่อ โอ้ยคุณพ่อมาแล้ว คุณเขาเล่นอะไรไม่รู้อะ มันเป็นสีดำๆอะเหมือนผ้าน่ะ เหมือนผ้าน่ะ คุณแม่นี่ก็ฟ้องเก่งนะคะ คุณแม่นี่ก็ฟ้องเก่งจริงๆเย็นแล้ว เขาเล่นอะไรไม่รู้อะ ดูดิ ขยะกระจุยกระจาย แอบถ่ายเขาเมื่อกี้ แอบซุ่มมองเขาเมื่อกี้ที่คุณไม่อยู่อ่ะ
ป้า
ดูนะคะ
ทำไมกล้าทำ
ดูนะคะ เด็ก
มีกลัวไหมว่าทำอะไรผิด
กลัวไหมลูก
ฮะ
กลัวไหม กลัวไหม กลัวไหมเมื่อกี้ใครเล่นอะไร
นะ
ไหนเล่นอะไรนั่นผ้า นี่ก็ผ้า หนูเล่นอะไร หนูเล่นอะไรคะ หนูเล่นอะไรน้ำทิพย์ น้ำทิพย์คงจะบอกแม่ขี้ฟ้อง แม่ไม่อยู่เฉยๆเขาจะ
คอยดูนะพ่อไม่อยู่คอยดูนะ ฟ้องบ่อยๆคอยดูนะ
<laughs> เขาน่าจะโมโหคุณแม่ด้วยมั้งคะที่คุณแม่อาจจะขี้ฟ้องไปหน่อย
เดี๋ยวดู ให้พ่อเผย
พากลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ตอนเย็นแล้วค่ะคุณแม่ก็มาแอบซุ่มดูนะคะ
มานี่นะ
พอได้ยินเสียงคุณพ่อรถคุณพ่อมาถึงบ้านแล้วคุณพ่อก็เดิน มาข้างหลังบ้านนะคะ ก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะพี่ๆ FC ตามภาพเลยนะคะ สุดยอดไหมคะ ความดื้อความแสบความซนความซ่าของเขา ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ